สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเพาะเห็ดในหน้าร้อนนะครับ ในหน้าร้อนเนี่ยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งคนเพาะเห็ดเนี่ยจะทราบดีว่า สิ่งที่ตามมากับปัญหาหน้าร้อนเนี่ยค่อนข้างจะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยน้อยหรือไม่มีผลผลิตเข้าตลาดเลย ถึงแม้ว่าราคาของเห็ดจะแพงกว่าฤดูอื่น นั่นก็เนื่องมาจากนะครับในหน้าร้อนเนี่ยมันไม่มีเห็ดนั่นเอง ก็อย่างที่เพื่อนๆลองดูนะครับ เห็ดด้านนี้นะครับ เราเรียกมันว่าเห็ดนางรมเทานะครับ เห็ดนางรมเทาเนี่ยในฤดูร้อนเนี่ยเขาสามารถจะยังออกดอกได้นะครับ ยังออกดอกได้อยู่นะครับ แล้วก็มีรอบการออกดอกที่เป็นปกตินะครับ คือ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ก็ก็จะออกมาเหมือนเดิมทุกๆรอบของเขานะครับ แต่นะครับใครที่ทำเห็ดตัวนี้อ่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่ครับ อันนี้เราเรียกว่านางฟ้าภูฐานนะครับ เห็ดนางฟ้าภูฐานเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตรงนี้จะชัดเจนหน่อยอ่ะ เห็ดนางฟ้าภูฐานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความชื้นและความเย็นในโรงเรือนพอสมควร ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ การออกดอกของเห็ดเนี่ยจะทำได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องจัดการให้มันเหมาะสมนะครับ ในฤดูร้อนเนี่ยเราต้องมีวิธีการจัดการการปลูกเห็ดให้มันเหมาะสมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงขั้นแรกก่อนเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องรู้เสียก่อนว่าเห็ดที่เรานะครับ จะปลูกเนี่ยเขาชอบอากาศแบบไหนอุณหภูมิแบบไหนนะครับ เห็ดนะครับที่จะออกดอกได้เนี่ยนะครับ อย่างพวกนางฟ้านางลมเนี่ยอ่ายกตัวอย่างเช่นนางฟ้าดีกว่าอ่านางฟ้าเนี่ยเขาจะชอบอุณหภูมิที่ไม่เกิน สามสิบ องศานะครับ แต่ถามว่าถ้าเกินไปสามารถออกดอกได้ไหมก็ออกดอกได้นะครับ แต่จะออกดอกได้ไม่ดีเท่ากับอุณหภูมิที่ไม่เกิน สามสิบ นะครับ อย่างเช่นช่วงที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเนี่ยเห็ดนางฟ้านะครับก็สามารถออกดอกได้แต่ออกดอกได้น้อยนะครับ แต่ฤดูร้อนอ่ะฤดูร้อนในที่นี้เราจะพูดถึงความร้อนที่มีอุณหภูมินะครับ มากกว่า สามสิบห้า องศาขึ้นไปนะครับ ถ้าอุณหภูมิมากกว่า สามสิบห้า องศาขึ้นไป เราจะเรียกมันว่าฤดูร้อนนะครับ คือโดยเฉลี่ยทั้งเดือนเนี่ยอุณหภูมิจะไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า เลยนะครับ นี่คือการที่มันเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างชัดเจนนะครับ จะส่งผลโดยตรงทำให้เห็ดของคุณไม่ออกดอกนะครับ เพราะฉะนั้นใครนะครับที่เริ่มที่อยากจะปลูกเห็ดในช่วงนี้นะครับ แนะนำว่าควรจะหลีกเลี่ยงชนิดเห็ดที่ชอบอากาศชื้นเย็นไปก่อนนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ เดี๋ยวเราก็มีวิธีแก้ไขนะครับ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงได้ แนะนำว่ารอรอไปสักเดือนสองเดือนก่อนนะครับ ประมาณกลางเดือนพฤษภา แล้วเราค่อยปลูกนะปลูกเห็ดนางฟ้าได้ตามปกตินะครับแต่ช่วงเดือนนี้นะครับตั้งแต่กลางมีนาเป็นต้นไปจนถึงกลางพฤษภานะฮะอากาศโดยเฉลี่ยต่อวันมันจะสูงมากกว่า สามสิบห้า องศาโดยทั่วๆไปแล้วเห็ดนางฟ้าจะไม่ออกดอกนะครับหรือออกดอกยากมากนั่นเองนะฮะ ระยะเวลาการออกดอกแต่ละรอบจะกินเวลานานนะครับโดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับบางครั้งเกิน ยี่สิบ วันก็มีในช่วงที่อุณหภูมิสูงและร้อนจัดๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ ท้องที่ใดสถานที่ใดที่อุณหภูมิโดยเฉลี่ยยังไม่ถึง สามสิบห้า องศาเห็ดก็จะยังออกโดยปกติอยู่นะครับแต่พอเข้าสู่ ฤดูร้อนแบบจริงจังนะครับคือ สามสิบห้า อัพตลอดนั่นแหละก็คือจะทำให้สาเหตุที่เห็ดไม่ออกดอกเกิดขึ้นนะครับแล้วนอกจากนั้น เราหลีกเลี่ยงเห็ดแล้วนะครับเห็ดนางฟ้าภูฐานที่มันชอบอาอากาศชื้นเย็นแล้วแล้วเราทำยังไงต่อได้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเห็ดตัวอื่นนะครับถ้า ไอ้ตัวนั้นมันไม่ออกในตลาดเนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้คือมันจะขาดเห็ดแต่ว่าไอ้เห็ดตัวนี้นางลมเทาที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย มันยังสามารถออกดอกได้เป็นปกติในฤดูที่ มีอากาศร้อนกว่า สามสิบห้า องศานะครับโดยรอบของเขาก็จะมาทุกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันโดยที่ไม่เกิน สิบห้า วันนะครับซึ่งจะทำให้เรามีรายได้สม่ำเสมอไม่ขาดรายได้ในช่วงฤดูร้อนนี่นะครับส่วนใครที่ เคยปลูกเห็ดขอนนะครับเห็ดขอนขาวก็เป็นอีกเห็ดหนึ่งที่สามารถทำเงินได้ในฤดูร้อนเห็ดขอนขาวเนี่ยนะครับ ออกดอกได้ดีมากเลยในช่วงฤดูร้อนโดยเราเลี้ยงโดยการทำให้โรงเรือนเขามีความชื้นค่อนข้างสูงและอากาศร้อนโดยที่อุณหภูมิมากกว่า สามสิบห้า องศาขึ้นไปอยู่ตลอดแต่ไม่เกิน สี่สิบ องศาเห็ดขอนจะออกดีอีกหนึ่งเห็ดนะครับผม นี่ก็เป็นขั้นตอนแรกคือถ้าถึงฤดูร้อนเมื่อไหร่นะครับ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงเลยก็คือเห็ดที่ชอบอากาศเย็นนะครับไม่สามารถปลูกได้ถือปลูกได้ก็จริงแต่ว่าผลผลิตที่ตอบแทนเรานั้น ไม่สามารถตอบโจทย์นะครับคือน้อยมีก็ไม่คุ้มนะครับแล้วที่เขาอยู่ในก้อนเนี่ยเขาก็กินอาหารไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าเขาอยู่เฉยๆนะอยู่ไปอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ใช่นะครับอาหารในก้อนก็จะหมดไปแต่เขาจะไม่ออกมาจากก้อนนั่นเองนะครับนี่ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับส่วนข้อที่สองถ้าใครเป็นผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตก้อนเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงว่า ช่วงรอยต่อฤดูก็คือช่วงนี้แหละช่วงรอยต่อฤดูก็คือช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนจากหน้าหนาว มาเป็นหน้าร้อนนะครับช่วงนี้จะมีโรคแมลงระบาดนะครับก็คือ โรคไรนะฮะไรเนี่ยเป็นศัตรูเห็ด ชนิดต้นๆเลยสำหรับเห็ดถุงโดยทั่วไปนะครับไอ้เจ้าไรเนี่ยนะครับมันจะระบาดมากในช่วงรอยต่อฤดูนะครับมันจะเข้ามากัดกินเส้นใยของเรานะครับถ้าเราไม่ได้ป้องกันโดยการฉีดยาหรือป้องกัน โดยการที่ จัดเรียงก้อนให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกเหมาะสมนะครับหนึ่งก้อนของเราจะโดนไลเข้าทำลายเส้นใยนะครับทำให้ก้อนเสียหายเป็นจำนวนมากแล้วก็ อากาศที่ร้อนจัดจะพาให้เส้นใยของเห็ดไม่เดินหรือชะงักนะครับทำให้เห็ดน็อกเสียหายและตายได้นะครับเพราะฉะนั้น หน้าร้อน ควรระวังเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับแต่ใครที่สามารถที่ยังทำได้นะครับยังหลีกเลี่ยงได้นะครับก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นเห็ดขอนกับเห็ดนางรมเทาทำตัวนี้มากขึ้นอาจจะทำภูฐานน้อยลงนะครับเพื่อให้มีประคองตลาดไปก่อนนะครับก็จะช่วยให้บรรเทาวิกฤตนะครับได้นะครับส่วนสมมติถ้าใครมีแล้วนะครับก็อันดับแรกเลยคือต้องเพิ่มความชื้นปริมาณความชื้นต้องเพิ่มปริมาณความชื้นในโรงเรือนเนี่ยอย่างปกติแล้วนะครับผมจะเอาน้ำเข้าเนี่ยภายในพื้นโรงเรือนอย่างเงี้ยนะครับ จะเอาน้ำเข้ามาเนี่ย นองเลยนะครับแต่วันนี้จะยังไม่ได้เอาเข้านะครับจะเอาวันเว้นวันผมจะปล่อยน้ำเนี่ยขึ้นมาให้ท่วมท่วมอย่างนี้เลยนี่ท่วมอย่างนี้เลยท่วมก้อนอิฐก้อนนี้เลยนะครับผมจะเอาน้ำเข้ามาภายใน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 โรงเห็ดเนี่ยให้ท่วมอย่างนี้เลยมันจะขังความชื้นเอาไว้นะครับแล้วก็ลดน้ำที่ตัวก้อนตัวดอกแล้วก็ขึ้นข้างบนหลังคานะครับ อันนี้ก็สามารถจะทำให้เห็ดนางฟ้าออกดอกได้นะครับไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ออกดีหรือออกแบบว่าพึบพับเหมือนตอนฤดูอื่นแต่สามารถมีเห็ดนางฟ้าภูฐานขายได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่มีแหล่งน้ำเป็นจำนวนมากสามารถเอาน้ำเข้ามาใช้ได้อย่าง เพียงพอนะฮะอย่างไม่ไม่ไม่มากไม่น้อยเกินไปได้อย่างเพียงพอ ก็จะทำให้เห็ดเราเนี่ยสามารถมีขายได้ตลอดนะครับแต่ถ้าใคร ปริมาณน้ำมีจำกัดไม่สามารถใช้น้ำได้จำนวนเยอะนะฮะ ก็ควรจะต้องงดหรือหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับเพราะว่า ไอ้เจ้าเห็ดนางฟ้าภูฐานเนี่ยเราแค่เพียงจะลดแค่ตัวก้อนตัวดอกอย่างเดียวในฤดูร้อนมันไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าสภาพภายนอกโรงเรือนถ้ายิ่งเป็นระบบเปิดเนี่ย ภายนอกโรงเรือนเนี่ยมันจะร้อนมากนะครับเพราะฉะนั้นในอาณาบริเวณในรัศมีของฟาร์มเห็ดเนี่ย เราจำเป็นจะต้องทำให้มันเย็นนะฮะให้รู้สึกเย็นทั่วทั้งทั่วทั้งบริเวณโรงเห็ดทั่วทั้งฟาร์มเห็ดเลยนะครับถ้าคุณทำได้อย่างนี้ เห็ดออกแน่นอนนะครับเห็ดนางฟ้าภูฐานออกแน่นอนนะครับแล้วข้อควรระวังอื่นนะฮะอย่างเช่น ด้านบนนะเห็ดที่อยู่ด้านบนเนี่ย มันจะถ่ายเทความร้อนมาจากหลังคานะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเรารดน้ำเราต้องระวังถ้าเราลดข้างบนเนี่ย เราลดประมาณหนึ่งสมมติว่าลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเห็ดน้ำที่ลงไปข้างล่างมันจะเหลือประมาณสัก ห้ เปอร์เซ็นต์ แค่นั้นพอแล้ว ถ้าลด สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ข้างล่างจะแฉะ เพราะได้ความชื้นจากน้ำที่เราเข้ามา แต่ข้างบนจะแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นลดปริมาณข้างข้างบนเนี่ยมากหน่อย แล้วปล่อยให้มันไหลลงแมงล่างเนี่ยเป็นจำนวนน้อย คือไม่ต้องไปตั้งใจลด ไม่ไม่ได้ลดจริงจังเหมือนข้างบนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้างบนแห้งข้างล่างแฉะนะครับ แล้วความชื้นต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอ บางทีเราเคยอาจจะรดน้ำวันละสามครั้ง อาจจะเพิ่มต้องเป็นสี่ครั้งนะครับ ก็ดูตามความเหมาะสม แต่ถ้าจริงๆอยากให้มีเห็ดตลอด ควรจะทำให้มีความชื้นในบริเวณสภาพโดยรอบของที่ตั้งฟาร์มเห็ดมันเย็นชื้นทั้งหมดนะครับ มันจะช่วยได้นะครับ และนี่ก็คือข้อฝากไปถึงคนที่อยากเพาะเห็ดนะครับ คือคนที่เพาะอยู่แล้วนะครับ สามารถเอาไปปรับหน้าไปเปลี่ยนดูเผื่อในหน้าร้อนนี้ทุกท่านจะได้มีเห็ดนางฟ้าขายนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามวันนี้ก็เจอกันประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ใครสนใจสั่งก้อนด้านล่างนี้มีลิงก์อยู่นะครับ ใน description ใน Lazada Shopee สั่งไปลองปลูกดูได้นะครับ โอเค ใครนะครับ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คลิปเนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมหมดทุกเรื่องอยู่แล้ว เลยจะทำคลิปใหม่ๆได้น้อยลงนะครับ ใครที่อยากเสนอเนี่ยให้ทำคลิปอะไร รบกวนช่วยแจ้งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เอาไปทำมาให้นะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ